วางวางแผนเลยถ้ากลับมาอยู่บ้านเนี่ยจะทำอะไร
ครับ อืม
ก็เลยปลูกมะพร้าวดีกว่าไม่เหนื่อยด้วย
ครับ
ทีเดียวจบ
อืม ก็ตัดสินใจมาปลูกมะพร้าว
ใช่
คิดยังไงครับ
ก็คิดว่าปลูกปลูกมะพร้าวเนี่ย มันอยู่ได้นาน
ครับ
มันอยู่ได้นานแล้วก็อยู่นานถึงยี่สิบ
อืม
ยี่สิบห้าปี
ครับ
ทีเดียวจบเลย
ปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้ยาวๆเลยครับ
ใช่ใช่แล้วขายได้ทุกเดือนทุกเดือน
อืม
อืม
แล้วเมื่อก่อนปลูกเยอะไหมครับ
ไม่เยอะปลูกร้อยทีทีแรกทดลองดูก่อนว่าปลูกแถวบ้านนอกเนี่ยมันมันจะอยู่ได้มันจะดีเหมือนอยู่แถวภาคกลางไหม
ครับ อ๋อ
ก็เลยทดลองดูก่อนประมาณร้อยร้อยกว่าต้น
ครับ
พอปีแรกพอปีที่สองเข้ามาเออมันงามดีนี่หว่า
ครับ
ก็เลยขยายไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยๆค่ะ
อืม ตอนนี้กี่ต้นแล้ว
สองร้อยห้าสิบต้นค่ะ
ครับ เราปลูกเก็บเกี่ยวตอนอายุกี่ปีครับ
เก็บเกี่ยวตอนอายุสามปีสามสามปีแรกนี่เก็บเกี่ยวได้เลย
สามปี ครับ
ออกผลผลิตให้เราแล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วเราปลูกแล้วเคยวางแผนไหมว่าที่แรกเอาไปขายที่ไหน
ไม่ได้วางแผนไม่อะไรเลย
ครับ
คือแบบขอให้มีในสวนก่อน
อ๋อ
ขอให้มีในสวนก่อนปลูกไปเลย
ครับ อืม
ไม่ต้องกลัวว่าจะเอาไปขายที่ไหน
ครับ ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่ที่บ้านดงยาง ตำบลบ้านค้อ อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารนะครับ อยู่กับแม่ปนัดดานะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ผมมาชมรอบแรกนะครับ เห็นว่าขายดิบขายดีมาก เดี๋ยวยังไงเราไปทำความรู้จักกับคุณแม่ปนัดดา คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับเอาแนะนำตัวหน่อย
ปนัดดาจำปีค่ะ
ครับอ่า เดี๋ยวเท้าความนิดนึงเผื่อใครยัง เอ่อ ไม่ค่อยได้รู้เนาะ เป็นไปเป็นมายังไงถึงมาปลูกมะพร้าวที่มุกดาหารครับ
มาอยู่บ้านไม่ไม่รู้จะทำอะไร
เรามีการวางแผนก่อนไหมว่า หลังจากที่เรากลับมาอยู่บ้านเนี่ยเราต้องมาปลูกมะพร้าวหรือทำอย่างอื่น หรือทำผสมผสาน
วางวางแผนเลยถ้ากลับมาอยู่บ้านเนี่ยจะทำอะไร
ครับ อืม
ก็เลยปลูกมะพร้าวดีกว่าไม่เหนื่อยด้วย
ครับ
ทีเดียวจบ
อืม ก็ตัดสินใจมาปลูกมะพร้าว
ใช่
คิดยังไงครับ
ก็คิดว่าปลูกปลูกมะพร้าวเนี่ย มันอยู่ได้นาน
ครับ
มันอยู่ได้นานแล้วก็อยู่นานถึงยี่สิบ
อืม
ยี่สิบห้าปี
ครับ
ทีเดียวจบเลย
ปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้ยาวๆเลยครับ
ใช่ใช่แล้วขายได้ทุกเดือนทุกเดือน
อืม
อืม
แล้วเมื่อก่อนปลูกเยอะไหมครับ
ไม่เยอะปลูกร้อยทีทีแรกทดลองดูก่อนว่าปลูกแถวบ้านนอกเนี่ยมันมันจะอยู่ได้มันจะดีเหมือนอยู่แถวภาคกลางไหม
ครับ อ๋อ
ก็เลยทดลองดูก่อนประมาณร้อยร้อยกว่าต้น
ครับ
พอปีแรกพอปีที่สองเข้ามาเออมันงามดีนี่หว่า
ครับ
ก็เลยขยายไปเรื่อยๆ ขยายไปเรื่อยๆค่ะ
อืม ตอนนี้กี่ต้นแล้ว
สองร้อยห้าสิบต้นค่ะ
ครับเราปลูกเก็บเกี่ยวตอนอายุกี่ปีครับ
เก็บเกี่ยวตอนอายุสามปีสามสามปีแรกนี่เก็บเกี่ยวได้เลย
สามปี ครับ
ออกผลผลิตให้เราแล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วเราปลูกแล้วเคยวางแผนไหมว่าที่แรกเอาไปขายที่ไหน
ไม่ได้วางแผนไม่อะไรเลย
ครับ
คือแบบขอให้มีในสวนก่อน
โอ้
ขอให้มีในสวนก่อนปลูกไปเลย
ครับ อืม
ไม่ต้องกลัวว่าจะเอาไปขายที่ไหน
ครับ
เพราะว่ามะมะมะพร้าวแถวบ้านเราจะไม่มี
อืม
มีมีแต่มีน้อย
ครับ
ก็เลยปลูกก่อน แต่ตอนนี้มันไม่พอขายแล้วอ่ะ
ครับ เรา
<laughs>
เรามาปลูกในที่แรกอ่ะ มันมีคนว่าเราไหม เอ๊ะ ทำไมมาปลูกมะพร้าวแถวนี้มันไม่มีใครปลูกมะพร้าว มีคนว่าไหม <chuckles> มี เขาว่ายังไงครับ เอา
<laughs> ผีบ้า <laughs> จ้าผีบ้าปลูกมะพร้าว
พี่บ้าปลูกมะพร้าว
นาดีๆ ไปทำสวนหมด
อืม
อืม ก็ก็ก็เยอะเหมือนกัน <laughs> ก็โดนเยอะเหมือนกัน
ครับแต่แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
<laughs> ภูมิใจตัวเองค่ะ
ภูมิใจตัวเอง
ค่ะ
เอ้า เอ่อ ปัจจัยสำคัญของการปลูกมะพร้าวนี่มันมีอะไรบ้างสำหรับการปลูกมะพร้าวเนี่ยครับ น้ำนี่สำคัญไหมครับ
สำคัญมาก
ต้องมีน้ำตลอดใช่ไหม
ใช่
แล้วเรื่องปุ๋ยมีอะไรบ้างที่แม่ใส่ ดูแลเรื่องเอ่อ
ปุ๋ยเหรอ
ไอ้เขาเรียกว่าหนอนกอ หนอนอะไร หนอนมะพร้าวอะไร แม่ดูแลยังไงครับ
ก็มีก็ใส่เกลือปุ๋ยคอก
ครับ
ใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัวขี้ควาย แล้วก็บางบางทีถ้าไม่มีก็เอาปุ๋ยขี้ไก่ใส่บ้าง ขี้หมู
อืม ครับ
ขอให้เป็นปุ๋ยคอก อย่าไปปุ๋ยไอ้อย่าไปเน้นเคมี เพราะว่าเคเคมีนี่ไส้เดือนเขาเขาจะไม่ซอนใส่
อ๋อ อืม
เพราะว่าดินดินมันด้านดินมันเสีย
มันจะทำให้ดินแน่น
ใช่ มันจะทำให้ดินแน่น
อ๋อ ครับ
เวลาเวลาใส่เกลือนี่ก็ใส่ขึ้นไปในยอดมันเพื่อจะป้องป้องกันให้แมลงมาลงแมลงอ่ะ
อืม เอาเกลือโยนเข้าไป
ใช่ตามใช่ตามตามเอ
ในต้นมันเลยเหรอ ตามข้อตัวนี้เหรอครับ
ทางใช่ใช่ตามข้อนี่แหละ
อ๋อ ให้ ให้มันตกอยู่ในข้อเนี่ยอะไรเนี่ย
ใช่
เอาเกลือเรานี่เหรอ
เกลือเลยแหละ
อ๋อ
เกลือเกลือไอมามาจากสมุทรสาคร แฟนเขาเป็นคนเอามา
ครับ
จ้ะ
แล้วกี่เดือนใส่
สามเดือนสี่เดือนที
สามเดือนสี่เดือนครั้งหนึ่ง
ปีปีหนึ่งอย่างน้อยสามครั้ง
ครับ
จ้ะ
ตอนนี้เราเก็บผลผลิตได้กี่ต้นแล้วอยู่ที่นี่
ที่นี่เหรอ
ครับ
ประมาณร้อยกว่าต้น
ร้อยกว่าต้น
ร้อยร้อยหกสิบต้น
ถามว่า แม่ขายลูกละเท่าไหร่
ลูกละสิบห้าบาท
อันนี้ลูกละสิบห้าบาท
ใช่
เดือนหนึ่งเราเราเก็บกี่รอบ
เดือนหนึ่งก็เก็บรอบหนึ่ง
รอบหนึ่ง
เก็บทุกเดือน
เก็บทุกเดือนเลยเหรอ
จ้ะ
ทำรายได้เลยเดือนละเท่าไหร่
ก็ตอนนี้ก็หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาท
ใช่
โอ้โห คือถืออยู่บ้านนอกเราไม่ต้องใช้อะไรเยอะก็หมื่นกว่าบาทเนาะ
ใช่ ใช่
อันนี้สิบห้าบาทก็รวมไปสามสิบ หกสิบ เก้าสิบ อันนี้ก็คือนี่ก็ร้อยกว่าบาทแล้ว
ใช่ร้อยกว่าบาท
แล้วรวมไอ้ตัวนั้นอีกเนาะ
ใช่ อันนี้เอาไว้เดือนเดือนหน้า
โอ้
แต่เดือนนี้เดี๋ยวอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเขามาตัดแล้วตัวนี้
ครับ เขามาตัดเอง
ตัดเองเลยเขามาเลือกเองเขามาตัดเองเลยค่ะ
ถึงที่ ก็คือแม่ก็คือยืนดูรอรับเงิน
รอนับ
รอนับ
เออ
รอนับลูกหรือรอรับเงิน
รอนับเงินด้วย <laughs>
รอนับเงิน เออ เอ้า เราพูดถึงรายรับแล้ว รายจ่ายต่อเดือนสำหรับการดูแลมะพร้าวนี่เยอะไหมครับ
ไม่เยอะนะ
ครับ
อย่างอย่างปีปีหนึ่งเนี่ยเราเราก็ใส่ปุ๋ยคอกไป
ครับ
ปีปีละสองครั้ง
ครับ
เนี่ย ปลายปลายปีนี่ก็จะใส่อีกกระสอบหนึ่ง
อืม
ต้นละกระสอบกระสอบเหมือนเหมือนฝั่งนู้น
อืม ก็
เออ
ก็คือมันไม่ได้มี
ต้นต้นปีก็กระสอบหนึ่งปลายปีก็กระสอบหนึ่งอย่างอย่างร้อยอย่างร้อยต้นก็ร้อยร้อยกระสอบ
ครับ
ถ้าร้อยกระสอบทำไมแพงจังเลย กระสอบละสี่สิบบาทใช่ไหม
ครับ
เราเราเราขายมะพร้าวสองลูกสามลูกเราเราก็ได้แล้วแต่ปีหนึ่งเราขายได้กี่ทลายอ่ะใช่ไหม <laughs> เราเราขายมะมะพร้าวแค่สามลูกเราก็ได้ปุ๋ยกระสอบหนึ่งให้เขาแล้วปุ๋ยคอกอ่ะ
โอ้อืม นี่คือว่าความคิดดี อืม นอกนั้นก็เป็นกำไร
ใช่
<laughs> มันมันเป็นแบบธรรมชาติแล้วให้ร่มเงาด้วยเนาะ
เออ ใช่ ใช่ร่มรื่นด้วย
เวลาเราทำงาน เวลาเราทำงานเหมือนแบบเราทำงานในร่มเนาะ
ใช่
ครับ คือตอนนี้มีการวางแผนยังไงบ้าง จากเดือนละ หมื่นห้าพัน ก็กลายเป็นเดือนละ สามหมื่น
ก็
<laughs> จะใช่ไหมครับประมาณนั้นเนาะ
สาธุก็ประมาณนั้น <laughs> ค่ะ
โอ้ อันนี้ ใครที่สนใจอยากเอามะพร้าวของแม่ปนัดดาไปขายนี่ลูกละ สิบห้า บาท
ค่ะ
นะครับ ติดต่อช่องทางไหนบ้าง หรือใครอยาก เรียนรู้ในเรื่องของการปลูกมะพร้าว ปลูกมะพร้าวยังไงให้สวยและดกแบบนี้นะครับ มีช่องทางติดต่อทางไหนได้ครับแม่
ก็ติดต่อปนัดดาจำปีนะคะศูนย์
ครับ
แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง ห้า เก้า
ครับ
ค่ะ
นี่คือการปลูกมะพร้าวเขาเรียกว่า ถ้าเคยได้ยินก็คือว่าเสือนอนกินเนาะ <laughs> โอเคครับ
<laughs>
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่ปนัดดาครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ